สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมกล้วยเบสท์ คาร์ ออโต้นะพี่ตอนนี้กล้วยพามาดูบรรยากาศที่ เบสท์ คาร์ ออโต้สาขาเสรีไทยครับพี่ดูฮะ มีรถให้เลือกมากมายหลายคันเลยโปรโมชั่นดีๆ ยังมีเหมือนเดิมกล้วยบอกเลยพี่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเลย มีอะไรเข้ามาปรึกษาเข้ามาคุยกันครับบอกให้เลยมีรถทุกรุ่นทุกแบบเดี๋ยวไปดูกัน ดูเลยครับพี่มีรถให้เลือกมากมายหลาย เป็นร้อยร้อยๆคันพี่เอาง่ายเลยพี่เช็คในสต็อกได้เลยพิมพ์เลยคำว่าเบสท์ คาร์ ออโต้เอารุ่นไหนแบบไหนมีให้หมดครับพี่ราคา ดีกว่าที่อื่นแน่นอนกล้วยบอกเลยฮะ ถ้าพลาดไปเสียดายแย่เลยเบสท์ คาร์ ออโต้ลองพี่ได้ซื้อไปใช้ที่บ้านสักคันแล้วพี่จะเข้าใจว่ากล้วยบอกว่าทำไมถึงเสียดายดูเลยฮะ รถเยอะมาก ครับผมอย่างที่พูดไปคล้ายๆกันหลาย ๆ คลิปเลยกล้วยบอกเลยพี่ อยากได้แบบไหนสั่งจองเลยโปรโมชั่นดีๆ ดอกเบี้ยเท่าป้ายแดง เครดิตดี ฟรีดาวน์ยังมีอยู่แจกเงิน หมื่น บาททุกวันเลย แค่บอกต่อให้คนอ่ะ มาซื้อรถกับเบสท์ คาร์ ออโต้นะ วันนี้กล้วยไปก่อน สวัสดีครับ มีอะไรปรึกษากันพี่ไปก่อน สวัสดีครับ